บนเกาะเสม็ดก็จะมีวัดเกาะเสม็ดนะคะ มาทำบุญกันได้ค่ะ เป็นวัดที่สวยมากเลยนะคะ มีองค์พระใหญ่ประดิษฐานอยู่นะคะ วัดเกาะเสม็ดอยู่ใกล้ๆที่พักเราเลยนะคะ เงียบสงบนะคะ พระใหญ่นะคะ แห่ง วัดเกาะเสม็ดนะคะ เป็น วัดเดียว ใน เกาะเสม็ดนี้เลยนะคะ สวยงาม องค์พระใหญ่ค่ะ เดี๋ยวเรามาดูข้างใน บริเวณวัดกันนะคะ เคาะระฆังกันหน่อยค่ะ ความเป็นสิริมงคลนะคะ แอดเก๋เคาะระฆังค่ะ สาธุ สาธุค่ะ ฝั่งนี้นะคะ ค่ะ แอดเก๋บ้าง สาธุค่ะ นี่นะคะ บริเวณในวัดนะคะ สวยงามเงียบสงบมากๆเลยค่ะ พระใหญ่นะคะ ให้เดินมาตรงนี้มีพระพุทธรูปนะคะ ในส่วนของตรงนี้ก็จะเป็น ใส่ทำบุญ แอดเก๋กำลังทำบุญนะคะ ทุกคน เดี๋ยวเรามาดู อุโบสถนะคะ อุโบสถที่สวยงามมากๆเลย มีดอกไม้ด้วยค่ะ ดอกน่าจะเป็นดอกพุดนะคะ นี่ค่ะ อุโบสถด้านหลังก็สวยงามไม่แพ้ กับองค์พระใหญ่เลยนะคะ สวยมากๆเลยค่ะ ตรงนี้เป็นบริเวณวัดนะคะ เงียบสงบมากๆเลย ในส่วนตรงนี้ก็คือเป็นด้านหลัง ขององค์พระนะ ดูสิคะทุกคน ในด้านหลังนะคะ พระอาทิตย์ สวยมากเหมือนกันค่ะพระอาทิตย์ทรงกลด สวยมาก เดี๋ยวเราเดินมาดู รอบๆกันอีกทีนะคะ เนี่ยดูฐาน พระใหญ่นะคะ องค์ใหญ่มากๆเลยค่ะ อยู่ด้านข้างนะคะ ด้านข้าง มากๆค่ะ ขอให้ท่าน คุ้มครองคุ้มภัยเราทั้งคู่ ให้แคล้วคลาดปลอดภัยมีแต่สิ่งดีๆนะคะ โชคลาภเงินทองไหลมาเทมานะคะ แล้วก็บริเวณด้านหน้านะคะ ก็จะเป็น พญานาคนะคะ สองข้างเลยค่ะ แล้วก็มีท้าวเวสสุวรรณ นะคะ แล้วก็ฝั่งนี้ด้วยค่ะ ฝั่งนี้ด้วยนะคะ นะคะ แล้วก็ ไหว้พระเสร็จแล้วเราก็ จะทำการ กลับไปที่พักนะคะ ค่ะแล้วก็จะเดินทางไป กลับไปฝั่งระยองนะคะ ขอให้ทุกคนติดตามเพจปายเที่ยวกานสไตล์tk แล้วก็ YouTube กับมนรักใส่โฮนะคะ บ๊ายบายนะคะทุกๆคน สวัสดีค่ะ